สรุปง่ายๆ กับนามบัตรดิจิทัล YourQR ใน 1 นาที สำหรับผู้ที่ใช้นามบัตรกระดาษนะครับ ปัญหาที่จะพบเจอก็จะเป็นใส่ข้อมูลได้ไม่มากพอ เปลี่ยนข้อมูลยากหรือค้นหายาก นามบัตรกระดาษอาจจะไปซุกซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง นามบัตรดิจิตอล YourQR จึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้น โดยการเปลี่ยนนามบัตรกระดาษให้อยู่ในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือนั่นเอง จะช่วยตอบโจทย์คุณในเรื่องของการพกพาที่สะดวกขึ้น เก็บข้อมูลได้หลากหลาย และเปลี่ยนข้อมูลได้ง่ายมากๆ อย่างเช่นการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นั่นเอง นามบัตรดิจิตอล YourQR นอกจากจะแก้ปัญหาให้นามบัตรกระดาษแล้ว ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีก อาทิเช่น จัดเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างเป็นระบบ แชร์ข้อมูลออนไลน์ทางโซเชียลมีเดีย สแกนนามบัตรกระดาษเก็บเป็นดิจิตอลได้ ขั้นตอนในการสร้างนามบัตรสำหรับพนักงาน หลังจากที่คุณมีแอปพลิเคชัน YourQR แล้ว คลิกรหัส PIN Code ใส่อีเมลและ PIN Code ที่ท่านได้รับมาจากทางอีเมล เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้นามบัตร YourQR แล้ว